สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่ เข้ามาให้การรับชมนะครับ ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม และที่สำคัญเลยเนาะขอบคุณ เพจต่างๆนะครับ หรือช่องทางของ TikTok นะครับผมที่ได้แชร์คลิปนะครับดีๆเนาะเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องราวของ เอ่อน้องต้นข้าว นะครับผมที่ผมได้นำเสนอ การพูดคุยกับพี่ศักดิ์นะครับ อดีตพิธีกรพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เพจต่างๆนะครับ ได้ นำช่วง ใดช่วงหนึ่งเนาะไปแชร์ให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ ยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้ <coughs> ได้ทุกท่านนะครับได้รับชมเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ถ้าชมคลิปเต็มก็ เข้ามาที่ช่องบอยซังชวนยิ้มนี่แหละครับช่องของผมนี่แหละครับผมก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่ ได้กระจายข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวของ น้องต้นข้าวสุปรียาเนาะนักร้อง สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับผมผู้ที่ ได้นำบทเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับมาขับขับกล่อมบรรเลงนะครับให้กับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทั่วประเทศนะครับที่ได้รับชมทั้งไลฟ์สดทั้งหน้าเวทีสดๆนะครับผม กับการที่ไปขึ้นโชว์ตามวงต่างๆเนาะอืม ไม่ว่าจะเป็นวงของเพื่อนเพื่อนผมก็ดีนะครับของเอ่อคุณแขกนะครับสอนสุพรรณโชว์นะครับที่น้องก็จะไปประจำนะแล้วก็มีอีกหลายๆทีมงานนะครับผมก็สนับสนุนกันไปนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนาะทุกคนเวลา เราไปรับชมคอนเสิร์ตนะครับน้อง ต้นข้าวนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็อยากให้ ที่มี เรื่อง คอมคอมเมนต์เข้ามาเนาะพูดถึงเรื่องของความ ปลอดภัยเล็กๆน้อยๆนะฮะนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้เล็กน้อยตาม เอ่อที่ผมพูดก็ได้นะบางทีอาจจะมีเรื่องราวของ เอ่อความปลอดภัยที่มันจะสูงขึ้นไปตามระดับนะครับก็ เอ่อเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงนะครับไม่ว่านักร้องจะเป็นท่านใดก็แล้วแต่นะครับต้องมี ความปลอดภัยให้กับ นักร้องท่านนั้นด้วยนะครับทุกๆสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับหรือว่าบนเวทีนะครับอย่างเช่นได้ข่าวมาว่าเออที่มีพี่คอมเมนต์เนาะมีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา บอกว่าอะไรนะ น้อง เอ่อเหมือนเหมือนมีการโดนดึงแขนหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ยนะครับขี้มงขี้เมาอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ก็ เอ่อก็ก็แสดงความเป็นห่วงนะเวลาอยู่ข้างล่างเวทีนะครับอืม มันก็จะมีทั้งทั้งอ่า สองสามช่วงเนาะทุกคน ก็จะเป็นช่วงก่อนขึ้นเวทีนะฮะ อืมยืนอยู่ข้างบันไดอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับสิ่งต่างๆเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะบางทีขี้เหล้าเมายาบ้างอะไรบ้างนะครับมาจะมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางทีเข้ามา แบบก็เลยกระชั้นชิดอะไรเงี้ยเนาะอืม แบบมาปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยทีเราก็ไม่รู้ตัวนะครับ แต่ความจริงก็นักร้อง นะครับทุกๆคนนะครับหรือแม้กระทั่งน้องต้นข้าวเนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยนะในส่วนตัวนะเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับอืมไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงของทาง ทางสถานที่ที่จัดงานนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ อำนวยความสะดวกนะครับเป็นอปพรเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจหรือเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะที่เขาดูแลบริเวณงานนะครับ สิ่งต่างๆแบบนี้บางที คนที่มีชื่อเสียงนะครับมีกระแสหรือว่าเป็นคนดังอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะอยู่เรื่อยๆนะครับมัน มันไม่แน่นอนนะครับบางทีก็ มีความปลอดภัยสูงบางทีก็บางทีก็ ไม่มีความปลอดภัยก็มีบางทีโล่งๆเรื่องๆอะไรเงี้ยนะครับมีแต่ถามว่า เอ่อก็นั่นแหละก็ด้วยความเป็นเป็นห่วงนะครับ น้องเนาะ นะครับแล้วก็บนเวทีอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาดูแลนะครับ ที่สำคัญเลยเนาะ เอ่อผมเป็นห่วงมากนะคนที่เขาบางทีเขาไม่ได้สติเงี้ยบางทีเขาดื่มเยอะ นะครับบางทีขอจับไม้จับมือเงี้ยบางทีกระชากลากเลื้อยดึงบ้างกระชากบ้างอะไรเงี้ยมันมันมีเอ่อหลายปัจจัยนะหลายเหตุหลายเหตุหลายปัจจัยอะทุกคนนะครับคนเรามันบางทีมันคุมสติคุมอะไรไม่อยู่อะแล้วเขาเข้าใจนะว่าอยากสนุกอยาก เอ่อ <coughs> อยากเล่นอยากสนุกกับนักร้องอ่าที่เข้าไปดูที่เข้าไปชมเงี้ยนะครับอ่าอย่าง น้องต้นข้าวกำลังร้องร้องอยู่เงี้ยอ่ะ นะครับกำลังร้องเพลงอยู่เงี้ยบางทีมาขอจับมือหรือยื่นทิปยื่นตังรางวัลให้เงี้ยครับบางทีก็มันจะมีนะทุกคน นะอารมณ์แบบกวนๆมั่งอะไรบ้างไงให้จะให้ก็ไม่ให้จะให้ก็ไม่ให้อะไรเงี้ยบางทีเด็ก เขายังไม่ได้มีประสบการณ์สูงอะนะเบิ่งเป็นเด็กด้วยนะน้องต้นข้าวก็ยังเด็กๆอยู่เงี้ยมันก็จะต่างกับบางคนที่ส่วนใหญ่นักร้องที่เขา เอ่อ มีประสบการณ์มากมายแล้วนะเขาก็จะมีวิธีการของเขานะฮะวิธีการพูดวิธีการดูคนอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็คิดว่าโอ้โห ขอจับมืออะไรไม่ได้อะไรเงี้ย ยิงมั่งอะไรมั่งมันอย่างไอ้อย่างเงี้ยมันบางทีเขาก็คนมันเยอะเข้าใจผมเนี่ยอยู่บนเวทีเนี่ยผมรู้นะครับข้างล่างเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามี เอฟ ซี มีแฟนคลับตัวจริงตัวปลอมตัวไม่จริง นะครับบางทีเบียดเสียดกันเข้ามาข้างหน้าเวทีกำลังร้องร้องอยู่เงี้ยนะจะมายื่นมือจับมั่งบางทีนักร้องเขาก็ไม่สามารถที่จะไปจับได้ทุกคนน่ะนะครับก็ก็ถ้าเยอะเกินไปแบบนั้นเนาะบางทีก็ต้องเป็นห่วงเรื่องเอ่อ อันตรายนะบางทีแบบโดนดึงบ้างกระชากบ้างเนี่ยมันมันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเออแต่ มันอาจจะมีการเอ่อ เจ็บตัวบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับโดยเฉพาะน้องต้นข้าวเนี่ยก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อความดูแลความปลอดภัยเนี่ยแบบต้องใกล้ใกล้ตัวใกล้ชิดเนี่ยเหมือนสมัยตอนที่ผมไปกับพี่นางสิริพรนะ ผมก็ต้องไปดูใกล้ๆไปไปช่วยเงี้ยแต่ว่าอย่างว่านะแต่พี่นางเขาก็ เป็นนักร้องรุ่นใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ประสบการณ์เขาก็สูงเขาก็ไม่ได้ หวาดกลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็จะต่างกับน้องต้นข้าวนะทุกคนอืมนะครับ บนเวทีเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากที่ร้องเสร็จนะครับ มันก็จะลงมาลงมาจากเวทีเนี่ยอันนี้อันนี้ก็สำคัญสุดเลยนะครับกลัวอย่างเดียวเลยก็กลัวเหมือนเดิมนั่นแหละกลัวแบบ เอ่อ ที่ที่แต่ผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะที่เขาเล่าที่เขาคอมเมนต์มาให้ผมเอ่ออยู่ดูในในคลิปก่อนเนี่ยนะครับ ที่ว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของน้องอะ่ะ หลังจากลงเวทีแล้วเนี่ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปน้องก็จะให้เวลาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มารอถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยเนาะก็ เป็นธรรมดานะของ น้องนะครับหรือว่านักร้องทุกท่านนะครับที่ มีชื่อเสียงนะครับหรือว่ามีแฟนคลับเป็นของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ก็ต้อง ช่วยกันดูระมัดระวังนั่นแหละนะครับบางที สเปสปะมาเงี้ย <laughs> มันก็มีหลายแบบนะครับทุกคนมันอยู่ในสถานที่แบบนั้นด้วยนะจัดงานการแสดงต่างๆก็ต้องมีนะครับหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะครับ หมายถึง ผู้ชอบดื่มนะนะครับ อะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแยะนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องนี้แหละนะครับแต่ เวที การแสดงต่างๆก็ก็ถือว่า ทุกที่นะครับก็มีนะเจ้าหน้าที่มี มีทุกที่นั่นแหละนะครับความปลอดภัยนะครับแต่วันนี้ก็ต้อง ดูดูดูแล ระมัดระวังด้วยตัวของตัวเองก็ได้นะครับมันก็ แต่ด้วยความที่น้องเขายังเด็กอย่างที่ผมบอกนะประสบการณ์ก็ยังไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นเนาะจะได้ป้องกันตัวเองได้อะไรในระดับไหนนะฮะ แต่มันก็มีนะทุกคนผมเคยเห็นนะอืมแต่นี้ก็ถามว่ามันมันมันโมโหนะทุกคน เอ่อมันมีอยู่แต่ว่าเป็นนักร้องฝั่งนู้นนะฝั่งอ่า <coughs> ผมเคยเห็นคลิปเขาอืม ฝั่งสปปลาวอ่ะ นักร้องแบบนี้แหละนักร้องแบบอ่า หน้าเวทีแบบ entertain หรือ เขาก็พอมีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่งนะอ่าเท่าที่ผมดูคลิปดูอะไรเขานะคนติดตามเยอะอะไรเงี้ย เจอขี้เมาดึงเงี้ยนะครับ อืม นะครับจับไม้จับมือแล้วดึงเงี้ยเขาก็โมโหนะ เนี่ยบางที ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เข้าใจนะแล้วน้องเป็นผู้หญิงเงี้ยเนาะนะครับเขาก็ใช้ไม้เนี่ยเคาะไปที่หัว <laughs> อะไรบ้างแต่แต่ถามว่าความเหมาะสมมันมันก็ใช่นั่นแหละมันถามว่ามันอันตรายกับ เอ่อ ทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับเอ่อทั้งนักร้องเนี่ยไปดึงเขาลงมาเงี้ยเกิดบาดเจ็บขึ้นมานู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมมันก็อันตรายใช่ไหมเราก็เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปทำแบบนั้นนะแต่ว่าโดนเขาไม้เคาะหัวเงี้ยมันเออ เนี่ยมันเขาก็ เขาก็น่าจะรู้ตัวนะฮะก็ก็ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเราก็ถามว่าอืม อยากให้เกิดไหมก็ไม่ได้อยากให้เกิดหรอกนะครับบางทีนี่มันห้ามไม่ได้ไงนะครับคนร้อยพ่อพันแม่นะครับสารพัดคนน่ะที่มาร่วมงานมาเที่ยวมา <coughs> สนุกสนานในงานเงี้ยอืม แต่ตอนแรกผมก็เชื่อว่าเอ่อทีมงาน เอ่อหรือว่า คนดูหรือ เอฟ ซี หรืออะไรของน้องต้นข้าวเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบเป็นคุณพ่อคุณแม่อ่าพี่ป้าน้าอาที่แบบเอ่อชมดนตรีกันแบบเอ่อ เขาใช้เขาเรียกว่า <coughs> ใช้สติใช้ความรู้สึกที่ดีๆชมดูหน้าเวทีดูน้องร้องเพลงทำการแสดงมากกว่ามากกว่าที่จะ ไป กระโดดโลดเต้นเย้ยวเย้ยวเย้ยวหรือว่าแบบมันคนละคนละแนวอ่ะทุกคนนะเข้าใจนะ <laughs> ว่า ถามว่าน้องร้องเพลง ช้าๆอย่างเงี้ยโหยมัน ไปเต้นไปอะไรมันมันก็จะเป็นคนอีกประเภทหนึ่งอ่ะมันก็นะครับมันก็มีนะครับที่แบบมาเมาจัดเงี้ยก็เอาแล้วเพลงช้าเพลงเร็วกูไม่สนนะกูจะเต้นอ่ะนะกูจะกวนอยู่เนี้ยหน้าเวทีอย่างเงี้ยอืม <coughs> แก้ง่ายๆเลยเนาะ นะครับก็อ่านี่ก็ขอแนะนำ น้องต้นข้าวไปในตัวด้วยเนาะในฐานะที่เคยมีประสบการณ์นะครับด้านหน้าเวทีเจอขี้เมาขี้เหล้าเมายาเจอคนป่วนคน มากวนอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอแนะนำน้องว่าอืมเราอยู่บนบนเวทีเนี่ยเราได้เปรียบนะครับเราได้เปรียบ กว่านะฮะหนึ่งเราอยู่ห่างจากเขา นะฮะอยู่บนเวทีสูงนะครับสองเรามี เราเราเรามีสติแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจนะครับอ่า เราเรามุ่งมั่นอยู่กับการแสดงของเราแล้วก็กับคนอื่นที่ ที่ให้ความสนใจเรามากกว่า กับอีกคนหนึ่งหรือสองคนอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวมา <coughs> มาขอมาพูดมาขอเพลงมาพูดเสียงดังมาโวยวายโวกเวกอะไรเงี้ยอืมอันนั้นเราไม่ต้องไปสนใจ เรามีไมค์เรามีเสียงที่ดังกว่านะครับเขามีปากเปล่า นะครับ <coughs> อืมหลักการเดียวกันกับการแสดงตลกนะครับมีคนมาแซวมีคนมาหน้าเวทีมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเวทีสูงอะไรเงี้ยนะนะครับเราไม่สนใจนะฮะเพราะว่าไมค์เราดังกว่านะครับเราก็พูดเล่นของเราไปตามปกติเดี๋ยวเขา เขาคิดว่าเราไม่สนใจเขาเขาก็ เขาก็มองดูแล้วว่ามันไม่โอเคแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็หายไปเองหรือเขาก็เดินหนีไปเองนะแต่ถ้าเรา <coughs> สมมติว่าเรากำลัง น้องน้องต้นข้าวกำลังร้องเพลงหรือว่ากำลัง พูดคุยอยู่กับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะในช่วงระหว่างพูดระหว่างคุยอย่างเงี้ยนะนะครับก็จะถ้าเกิดมันมีเสียงมาโน่นนี่นั่น เออวายหรือแบบว่าขี้เมาอะนะนะครับถ้าเราไปคุยกับเขายิ่งไปคุยกับเขาเขาก็ยิ่งยิ่งจะคุยกับเรายิ่งจะแบบ มากวนเรามาป่วนเราเงี้ยมันก็จะมีประเภทแบบนี้นะแต่ถ้าเราไม่สนใจเลยนะเราก็คุยของเราไปเรื่อยๆคุยกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็หายไปเองนะครับหรือไม่ก็เอ่อเขาจะมีถ้าถ้ามันอาการเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาคอยมาดูแลนะครับอืมเดี๋ยวเขาก็จะจัดการของเขาเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีประมาณเนี้ยเนาะก็ไม่ต้องเป็นห่วง มากมายนะครับเรื่องแบบนี้ก็มันก็จะเป็นประสบการณ์นะครับทุกที่ทุกเวทีนะฮะส่วนใหญ่นะครับตามยิ่งไปเจอไอ งาน งานวัดงานอะไรเงี้ยเนาะ งานกินเลี้ยงเงี้ยสำคัญเลยนะทุกคนงานวัดนี่มันก็ก็มีนะที่เรามายามก็มีทุกที่นั่นแหละนะครับงานเลี้ยง เอ่อต่างๆเงี้ยนะครับก็จะมีพอเอาละอืมแอลกอฮอล์เข้าปากแล้วก็เริ่ม อยากสนุกแล้วเริ่มอยากที่จะเอ่อ ไปขอเพลงเริ่มอยากที่จะ เอ่อ ไปเต้นนะครับ ไปป่วนไปอะไรบางคนนะเวทีขนาดระดับหัวเงี้ยนะ อ่าหัวเงี้ยบางทีตบ ตบกระดานน่ะ ตบหน้าเวทีปัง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 เนี่ยก็มีนะอืมแต่อย่างน้องต้นข้าวเนี่ยก็เป็นเด็กผู้หญิงไง นะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นมันมันก็ต้องตกใจเป็นธรรมดานะครับมันก็มีนะฮะ อ่า ความปลอดภัยมันก็ต้องดูแลกันไปนะมันก็มีหลายหลายหลายรูปหลายหลายรูปแบบนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นข้างบนเวทีที่อยู่ข้างล่างนะอ่าโดยเฉพาะอยู่ข้างล่างเนี่ยมันโอ้โหบางทีที่ที่ได้ยินมานะอืม เห็นที่เขาคอมเมนต์มามา อ่าดึงแขนบ้างอะไรบ้างหูไม่ได้นะทุกคนอ่าโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายด้วยนะ นะครับถ้ามาเป็นผู้ชายด้วยมาดึงคงดึงแขนอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ควรนะครับไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับ ก็เป็นก็ความปลอดภัยมันต้องมันต้องมีนะครับช่วยกันดูแลเนาะเป็นธรรมดานะครับเพราะว่านักร้องดังเลยถามว่า เอ่อผมอ่าก็คิดว่าอยากจะเข้ามาถ่ายรูปบางคนก็อยากเข้ามาถ่ายมาใกล้ชิดอันนั้นก็เป็น บุคคลธรรมดาหรือเป็น เอฟ ซี นู่นนี่นั่นอะไรปกตินะแต่ว่ามันจะมีที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับบางทีเขาเมาเมามาอะไรเงี้ยเขาไม่ได้สนใจว่าเป็น เอฟ ซี หรือรู้จักหรือไม่รู้จักอะไรเงี้ยบางทีอาจจะขาดสติไปก็มีนะครับผมเป็นธรรมดานะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะทุกคนอ่าเป็นเรื่องราว เล็กๆน้อยๆนะครับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงนะครับที่ ให้เกียรติรับชมนะครับแล้วก็ให้เกียรติเข้ามา Subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับบอยซังชวนยิ้มนะครับให้ช่องเติบโตนะครับไปเรื่อยๆเนาะกับการทำคลิปนะครับในแนวแบบนี้สไตล์แบบนี้ นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ แนะนำ เข้ามานะหลากหลายต่างๆนะฮะ มี เอฟ ซี แนะนำมาฮะอยากให้ผมแบบพูดไปด้วยเอ่อเล่นตลกไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ <laughs> มันเป็นไปค่อนข้างยากนะคนเดียวด้วยอะไรด้วยมันก็มันไม่ใช่แนว แนวทางที่แบบจะต้องแสดงตลกโดยตรงนะครับก็เป็นการพูดคุยแบบประมาณเนี้ยเนาะ เอฟ ซี บางทีก็ฟังกันไปเพลินๆอย่างเงี้ยครับบางคนก็บอกว่าขับรถอยู่ผมก็เปิดฟังบางทีก็เอ่อ กินข้าวอยู่มาก็เช้ามาก็เห็นแล้วนะครับเปิดฟังนะครับแต่ช่วงนี้ผม จะลองเว้นเว้นคลิปดูเนาะไม่รู้ว่า เอฟ ซี คิดเห็นยังไงเนาะ ก็ลองแนะนำมาดูนะครับเว้นคลิปสักสองวันลงทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมก็ ใช้หัวคิดว่าจะ เอาคลิปเอาเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยมาพูดเป็นหัวข้อนะครับบางทีมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับผมก็พยายามนะครับ สิ่งต่างๆที่ผมพยายามอัดคลิปลงนะเพื่อให้กับ เอฟ ซี นะครับได้ชมนะแล้วก็ มันเป็น มันกำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่องกำลังแบบ ขึ้นไปไต่ไต่ระดับตามเลเวลนะครับไต่ระดับไปเลยนะครับอืมก็กำลังขึ้นไปสูงๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากให้ ขาดตอนนะครับคือผมบางทีผมเข้าใจเลยนะดูคลิปคนอื่นมาก่อนนะเอ่อที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะหรือว่าคนอื่นที่เคยพูดว่าโอ้โห อยากอยากให้มีคนดูอยากทำช่องนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะมีคนดูเนี่ยมันไม่ง่ายนะแต่บางคน มีแนวทางที่มีเพื่อนฝูงที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วเนาะมีฐานแฟนคลับของเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็ ใช้เพื่อนเพื่อนช่วยนำทางของการทำคลิปเงี้ยนะครับ เพื่อให้ช่องตัวเองเติบโตได้เร็วก็มีนะครับพอพอมีเพื่อนฝูงแบบ ช่วยกันดันเงี้ย เอฟ ซี ของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนมาช่วยกันดูเงี้ยนะซึ่งจะต่างจากของผมของผมทำขึ้นมาโดยคนเดียวนะครับไม่ไม่ได้มีไป collab อะไรกับเอ่อยูทูบเบอร์ดังๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ความสามารถของตัวเองในการพูดในการคุยเงี้ยประมาณเนี้ยครับก็หลากหลายเรื่องราวที่ผมถ่ายมาไม่รู้เป็นกี่ร้อยคลิปเป็นพันคลิปนะครับสารพัดที่จะได้เดินทางไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนครับก็บางคนก็อยากมีช่องเติบโตแต่ก็ยังทำไม่ได้เงี้ยนะครับเข้าใจนะผมก็เข้าใจเลยนะครับเพราะตัวผมก็เคยผ่านจุดนั้นมานะครับแล้วที่สำคัญเลย เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามผมนะหมื่นกว่าท่านเนี่ยผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปในระดับที่ผมพอใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีมากไปกว่านี้ผมก็จะ ก็จะดีใจมากเลยเนาะ ให้มันเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านได้รับชมคลิปแบบอย่างมีความสุขนะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับโชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ